สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นโจทย์ข้อที่ 8 นะครับ ของ IMSO ปี 2014 นะครับ How many positive integers less than 2014 such that the sum of the digits of each is a multiple of 5? เราลองมาแปลกันว่ามันคืออะไรกันนะครับ How many positive integer integer หมายถึงจำนวนนับ จำนวนนับนะครับ integer คือจำนวนนับ positive ก็คือบวก จำนวนนับที่เป็นบวก ที่มีค่า less than คือน้อยกว่านะครับ น้อยกว่า 2014 โดยที่ sum คือผลรวม ผลรวมของ digit digit คือตัวเลขนะครับ ในแต่ละอันของมันเนี่ย multiple of 2 ก็คือเป็นพหุคูณของ 5 คำว่าพหุคูณของ 5 ความหมายก็คืออะไร เวลาน้องๆในสมัยเด็กๆ ตอนประถมเนี่ยครูเขาให้ท่องแม่สูตรคูณ 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 ตัวนั้นนั่นแหละฮะเขาเรียกว่าพหุคูณนะครับ พูดง่ายๆก็คือคำว่า multiple of 5 เราอาจจะตีความได้อีกอย่างหนึ่งว่าจำนวนที่หารด้วย 5 ลงตัวนั่นเองนะครับ ความหมาย โจทย์นี้เป็นโจทย์ IMSO 2014 ฟังดูแล้วดูก็อาจจะค่อนข้างยากพอสมควรสำหรับน้องๆ แต่ว่ามันจะมีเทคนิคให้ เทคนิคตรงนี้เนี่ย ป๊าป๊าเคยอธิบายไปแล้วอยู่ในคลิปของการหารลงตัวนะครับ คลิปของการหารลงตัว ก็ลองไปสังเกตลองไปกลับย้อนกลับไปดูก็ได้นะครับ หลักการหาร5ลงหารด้วย 5 ลงตัวเนี่ย แล้วเราก็จะมีว่า เอ๊ะ คุณสมบัติพิเศษของหลักการที่หารด้วย 5 ลงตัวเนี่ย ไอ้ตัวนี้มันมีคุณสมบัติพิเศษอะไรเพิ่มเข้ามานะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะมาเริ่มในการแก้เลยนะกันครับ เดี๋ยวดูความหมายของคำว่าโจทย์ที่โจทย์เขาต้องการก่อน ผลรวม the sum of digit เนี่ยความหมายคืออะไร The sum of the digit เนี่ยความหมายคืออะไรนะครับ ความหมายคือ สมมุติว่ามีเลขคือ 248 เนี่ย ผลรวมคือ 2บวก4บวก8ก็คือ 14 นี่คือ the sum of the digits นะครับ เอาละหลักการเรามาดูวิธีทำเลยนะ ทิป เทคนิคนะครับ ให้น้องเขียนเลข 0 1 2 3 4 นะครับ เขียนแถวละ 5 ตัว 5 ตัวถัดไปก็ 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ จนถึงโจทย์เขาต้องการคืออะไร 2014 ใช่ไหมครับ 2014 ก็คืออะไร 2,000 2,000 อะไร 2001 2002 2003 2004 2005 อันนี้เขียนยาวนิดนึงจะได้เข้าใจ 6 2007 2008 2009 2010 2011 2012 2013 และ 2014 ข้อสังเกตตรงนี้ดูดีๆนะครับ น้องลองหาผลบวกดู เราดูแต่ละแถวซิ แล้วน้องลองวงดูซิว่า ในแต่ละแถวมีตัวเลขไหนที่ผลรวมของ ดิจิตเนี่ยมันหารด้วย 5 ลงตัวเราดูแถวที่ 1 คือมีเลขนี้ใช่ไหมแถวที่ 2 แถวที่ 3เรามาดูแถวหลังๆซิ มีเลขไหน เห็นอะไรไหมเอ่ย เห็นอะไรไหมครับ ข้อสังเกตอีกแล้ว จากการสังเกต เห็นไหม นักคณิตศาสตร์ จะเก่งคณิตศาสตร์ได้เราต้องมีการสังเกตนะครับ เมื่อไหร่ที่เรามีการสังเกต น้องก็จะเก่งทั้งคณิตศาสตร์ เก่งทั้งวิทยาศาสตร์ เพราะวิทยาศาสตร์ก็ต้องอาศัยการสังเกตด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นฝึกการสังเกตบ่อยๆ จากการสังเกตพบว่า ในแต่ละแถว จะมี ตัวเลขที่หารด้วย 5 ลงตัว อยู่ 1 ตัว เท่านั้นนะครับ ดังนั้นเรามาดูกันเลยเราจะดูซิว่า ตัวนี้มันมีทั้งหมดอยู่กี่ ตัวนะครับ เอาละ คราวนี้เราจะมาหาว่า เอ๊ะ มันมีทั้งหมดอยู่กี่แถวนะ มันมีทั้งหมดอยู่กี่แถว มันมีทั้งหมดอยู่กี่แถวเนี่ย มันก็จะมีวิธีคิดอยู่หลายวิธีนะครับ ถ้าเกิดเราจะมาดูจำนวนวิธีคิด เราอาจจะใช้ เรื่องของ ลำดับ มาหา จำนวนแถวก็ได้นะ คำว่าลำดับมาหาจำนวนแถวความหมายคือ เรามาดูตัวสุดท้ายนะครับ เรามาดูตัวนี้ เราสังเกตตัวเลขนี้ นะครับ เมื่อเราเอามาเรียง เป็นแถว เราก็จะได้เลข 4 เลข 9 เลข 14 ไปเรื่อยๆ จนถึง 2004 นะครับ 2009 แล้วก็ 2014 เราลองมาดูฮะ เราหาดูดิ ผลต่างคืออะไร ผลต่างระหว่างเลข 2 ตัวเนี่ยมันคือ 5 5 5 ไปเรื่อยๆ นะครับ ดังนั้น ตัวนี้เนี่ย เวลา เดี๋ยว ป๊าป๊าจะมีการสอนเรื่องของลำดับ ในการ อีกเรื่องหนึ่ง อีกคลิปหนึ่งนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่ง ผลต่าง เท่ากันหมดนะครับ เราจะเรียก ลำดับเลขคณิต นะครับ ลำดับเลขคณิตนะครับ คณิตจิตแต่จริงๆน้องหลายคนก็เคยรู้มาแล้วแหละว่าสูตรในการหาคืออะไร ลำดับเลขคณิตจะอธิบายนิดนึงเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ สมมุติว่าเรามีลำดับเลขคณิตที่มีเข้าข่ายเงื่อนไขก็คือ a1 a2 a3 a4 ไปเรื่อยๆจนถึง an พูดง่ายก็คือตัวนี้มีทั้งหมด n ตัวนะครับ แล้วเราก็มีผลต่าง ร่วม ผลต่างร่วมยกตัวอย่างคือ a2 ลบ a1 เนี่ย มันก็ต้องเท่ากับ a3 ลบ a2 ต้องเท่ากับ a4 ลบ a3 เท่ากับอะไร an ลบ an ลบ1ซึ่งตรงนี้ก็ต้องมีค่าเท่ากับสมมุติให้ตัวอย่างให้มีค่าเท่ากับ d นะครับ ผลต่างร่วมคือ d เราจะได้สูตร ในการหานะครับว่า an คือตัวที่ n เนี่ยจะเท่ากับ a1 บวกด้วย n ลบ 1d ตรงนี้ในเวลาถ้าเกิด น้องที่สอบ เพื่อที่จะสอบแข่งขันสสวท เพื่อที่จะสอบแข่งขันนานาชาติ เพื่อที่จะสอบแข่งขัน หลายๆรายการ รวมไปถึงสอบเข้าม.1 สูตรตัวนี้เด็กประถมจะต้องรู้แล้วแหละนะครับ จะต้องรู้และใช้ให้คล่องใช้ให้เป็นนะครับ ถ้าไม่รู้เราจะเสียเปรียบคนอื่นมากเลยนะตัวที่2สูตรที่2ที่เราจะรู้ต่อก็คือ n เท่ากับ an ลบ a1 ส่วน d บวก1ตัวนี้ถ้าเกิดเราเขียนเป็นตัวแปรเราก็อาจจะ งงจริงๆแหละไม่รู้เราจะทำยังไงดี จะท่องยังไงดี เพราะฉะนั้นเวลา ป๊าสอนเด็ก นะเวลาเราให้พูดในการท่องพูดเนี่ย ให้ในการจำเนี่ยเราใช้เป็นภาษาดีกว่า นะครับ เราก็จะเรียกว่าจำนวน เทอมป๊าชอบเรียกว่าเป็นจำนวนเทอมคำว่าจำนวนเทอมตัวนี้ จริงๆแล้วความหมายคือภาษาอังกฤษก็คือเทอมเนี่ย TERM มันหมายถึง จำนวนทั้งหมดหรือตรงนี้อาจจะเขียนว่าน้องเป็นว่าจำนวนทั้งหมดก็ได้นะจำนวนเทอมเนี่ยจะเท่ากับปลาย เราจะชอบท่องอย่างนี้ครับปลายลบ ต้น หารด้วย ต่าง บวก1อันนี้จะเป็น วิธีคำพูดเฉพาะที่เวลาคุยกันปลายลบต้นหารต่างบวก1ปลายลบต้นหารต่างบวก1คือจำนวนเทอม จำนวนเทอมก็คือจำนวนของตัวทั้งหมดของลำดับตัวนี้นั่นเองนะครับปลายลบต้นหารต่างบวก1สูตรตัวนี้ขอให้น้องๆจำก่อนนะแต่จริงๆแล้วเนี่ย สูตรของ AN เนี่ยมันยังมีสูตรเพิ่มขึ้นมาอีกนะแต่ว่า จะอธิบายในทีหลังของคลิปทีหลังนะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป ดังนั้น โจทย์ของตัวนี้เรารู้แล้วว่าลำดับก็คือ4 9 14ไปถึง2014ใช่ไหมครับถ้าเราอยากรู้ว่ามันจะมีจำนวนทั้งหมดอยู่กี่ ตัวด้วยกันเราก็ใช้สูตร จากสูตร จำนวนเทอม เท่ากับ ปลาย ลบต้น หารด้วย ต่าง บวก1ปลายก็คือ2014ลบต้นคือ4หารด้วยต่างคือ5ส่วนต่างนะบวก1เท่ากับ2010ส่วน5บวก1ก็เท่ากับ5 4 20 5 นี่คือ 403 นะครับ เอ๊ะ เราจะตอบ 403 ไหมเอ่ย ดูดีๆ ดูดีๆ ตรงนี้มีอะไร ดูดีๆ ตรงนี้มีอะไร 0 โจทย์มีไหม positive integer ไม่มี 0 นะครับ ดังนั้นตัวนี้เราจะต้องระวังนิดหนึ่ง เนื่องจากไม่เอา 0 เพราะฉะนั้นเราก็จะได้จำนวนมีทั้งหมด 403 ลบ 1 เท่ากับ 402 ตัวครับผม เป็นคำตอบนั่นเองนะครับ ก็เป็นไงโจทย์ชุดนี้ยากพอสมควรไหม ก็ค่อนข้างยากนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าใครยังไม่เคยเจอลักษณะแบบนี้มาก่อน แต่คราวนี้ถ้าเกิดน้องๆเคยเจอละเรารู้เทคนิคในการทำนะ เราก็จะรู้สึกว่ามันง่ายนิดเดียวเองเลยนะครับ ครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าน้องคนไหนชอบ ก็ฝากบอกเพื่อนๆนะครับ ฝากบอกต่อเพื่อนๆฝาก subscribe แล้วก็ฝากติดตามนะครับ ป๊าป๊าก็จะหาเทคนิคหลายๆอย่างเนี่ยจากโจทย์นานาชาตินี่แหละเอามาอธิบายมาให้น้องๆได้ฟังนะครับ บางโจทย์ก็อาจจะโจทย์ยากจะพยายามจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ เพื่อให้สามารถว่าเอ้ยเด็กประถมจริงๆแล้วเด็กประถมก็ทำได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ